เรื่องของข่อยที่รู้ไปเรื่องของข่อยที่ว่าให้ไปว่า การที่เพิ่นจะหย่าหรือบ่หย่ากับคู่ศรีภรรยาเพิ่นเนาะค่ะมันก็เป็นเรื่องของข่อยเนาะค่ะเนาะถ้าข่อยบ่ออกมาเว้าถ้าข่อยบ่ออกมาเล่าให้รับรู้หมู่เจ้าสิรู้บ่ล่ะค่ะแล้วข่อยสิไปบังคับเพิ่นจังไดว่าเจ้าต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดเจ้าต้องมาฟ้าวแต่งกับข่อยติมัน impossible ค่ะพี่น้องค่ะถึงว่าเพิ่นสิบ่แต่งถึงว่าเพิ่นสิบ่หย่าถึงว่าเพิ่นสิบ่มาแต่งกับข่อยข่อยกับเพิ่นก็อยู่กันแบบมีความสุขก็โอเคแล้วค่ะ happy ending กันทั้งสองฝ่ายค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
เอ้ย
To the light.
ความตายแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนาะพี่น้องคะ
Winter!
Nicht Winter for the gestorben
Ach so, ja, ja. Das ist
for der Mann
oh.
อือฮึพ่อใหญ่อ่าหมู่พ่อใหญ่เลาเสียตั้งแต่ วันที่แปดมกราบัดนี้พ่อใหญ่แบบว่ากลับมาฮอดแล้วพ่อใหญ่กลับมาฮอดแล้วก็ไปเฮ็ดงานก็บ่เห็นเนาะแนวแนวภาษาอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานสองมื้อเนาะจ้ะอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานสองมื้อเลาก็ว่าบ่เห็นบ่เห็นเลาก็เออก็โทรเข้ามือถือกันบัดเมียเขาเจ้ารับบัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยมา bye bye in Friedhof <laughs>
Ja.
พ่อใหญ่เลาก็เลยมาแบบว่า มา say bye bye เพื่อนอยู่หลุมศพเนาะค่ะ เป็นอ่าเขาเจ้าก็เฮ็ดงานเป็น Minijob คือกัน Er auch ja Arbeit für Minijob auch ja ที่ละ
Minijob. Kostet es in Thailand, Thailändisch auch Minijob?
Nein, er auch arbeitet ja,
Ja.
ist ein Minijob für Arbeit auch ja.
Ja.
อือเพิ่นก็เฮ็ดงานเป็นอ่าก็เกษียณแล้วนะ Er hat Rente ja und Arbeit mit dir ja.
Ja.
อือฮึ
Wo sind wir jetzt hergekommen?
อือฮึเพิ่นก็เฮ็ดงานแบบอ่า คนเกษียณแล้วเนาะค่ะเนาะคนเกษียณแล้วก็
Ja, links aber
เฮ็ดงาน Minijob เฮ็ดหม้องเดียวกันกับพ่อใหญ่ล่ะก็เฮ็ดอาทิตย์ละสองมื้อจากเช้าไปหาเที่ยงแค่นั้นน่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็บ่เห็นกันเนาะบัดนี้ เมียเพิ่นก็ส่งนั่นส่งนี่ให้พอดีกับพ่อใหญ่ก็เลยว่าไปวิไลว่าซั่นว่า ฉันจะไปอ่ามาเยี่ยมหลุมศพเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งตามเอ่อธรรมเนียมเขาเจ้าล่ะ แต่ว่าอากาศมื้อนี้ null เลยนะ null Grad ja
Was?
Null
Null.
Ja kalt.
Null Grad, genau.
<laughs> ติดลบศูนย์
Kein, eigentlich keine Temperatur, aber wir frieren trotzdem.
ขนาดพ่อใหญ่เปิดให้ซุ่งในรถนี่วิไลมึนตึบตึบตึบเนี่ยนั่งเขาเจ้านั่งคุยกันอยู่มานำเขาเจ้านั่งคุยกันอยู่อ่ะพ่อไปที่สุสานแล้วเนาะป่านนี้ก็มาแวะ คุยกันกับอ่ะเมียเขาเจ้าวิไลสินั่งรับป่านนี้ <laughs> เออ Wie viel Uhr jetzt?
fünf Uhr. sechs,
Fünf Uhr.
fünf Uhr und sechs Minuten.
โอ้
Ja.
ห้าโมงมาพากันมาตั้งแต่บ่ายบ่ายโมง มาแต่บ่ายโมงแล้วก็ไกลจากอ่าบ้านวิไลกะ จากวิไลกับพ่อใหญ่อยู่ Wie viel Kilometer von äh von Haus bis hier?
fünfundzwanzig.
Fünfundzwanzig Kilometer, ja. ห้าสิบห้ากิโลพี่น้องค่ะห้าสิบห้ากิโลจากบ้านวิไล
Genau. Na, da waren wir schon, genau.
อยู่เนาะ
Jetzt geht's, glaube ich, wieder los.
มาพีกะห้าสิบห้ากิโลพ่อใหญ่ขับรถมา ที่แรกว่าสิให้เรามาผู้เดียวแล้วเราว่าอืมบ่อยากมาผู้เดียวส่วนมากก็เลยเออก็เลยมา มานั่งกับมาฟังเขาเจ้าคุยกันกะฮู้แน่บ่ฮู้แน่เฮาบ่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องกะแต่ว่าก็ฟังฮู้เรื่องอยู่ว่าเขาเจ้าคุยอิหยังกันฮู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างล่ะว่าเข้าใจทุกอย่างว่าเขาเจ้าคุยอิหยังกัน แต่บางคำบางคำมันเป็น grammar เฮาก็บ่ฮู้จักคือว่านั่นล่ะเมียเพิ่นเมียเขาจันพ่อใหญ่ที่เลาตายนั่นเลาเป็นคนเว้าไว ถ้าเว้าไวๆนี่ตายแล้วมึนตึบเลยเฮา <laughs> นั่งยิ้มอย่างเดียวค่ะ ยิ้มพิมพ์ใจค่ะ ฟังรู้เรื่องบ่หมดหรือบ่หมดก็ยิ้มอย่างเดียวล่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะเราก็มาเยี่ยมแฟนหรือว่ามาอ่าให้กำลังใจเนาะเข้าเจ้าก็ฝังไปตั้งแต่อ่า we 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 uh wie viel Tage in Friedhof vorher?
Oh, noch nicht lange. Also die Urne.
Nicht ja.
Die Urne ist äh, am
Die sind nicht so lang, ja. Eine Woche.
Mittwoch, seit Mittwoch.
Mittwoch Mittwoch äh, letzte Woche.
Ja, ja,
อ๋อเขาเจ้าหัวตาเอาอ่าอ่าลงหลุมฝังศพอ่า วันพุธที่แล้วเนาะค่ะเนาะมันแม่นละวันพุธที่แล้วแม่นละเพราะว่าวันพุธที่แล้วเอาลงอ๋อ du weißt in the später in Donnerstag, ja, wann ist fertig in Friedhof?
habe ich angerufen, ja.
เนี่ยอืมวันวันเขาเจ้าเอาลงอันหลุมศพวันวันพุธเนาะค่ะบัดนี้วันพฤหัสพ่อใหญ่ว่าเอาไปเฮ็ดสองไปเฮ็ดงานสองอาทิตย์แล้วอาทิตย์แรกมาพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาทิตย์แรกมาพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานสามมื้อศุกร์เสาร์แล้วก็อ่าพฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์เพราะว่าพ่อใหญ่อยากได้อ่าชั่วโมงเพื่อที่จะเดี๋ยวถ้ามีแดดมีหยังก็สิพากันไปหาลองเนาะค่ะเขาเจ้าเอาลงตั้งแต่วันพุธนะคะวันพฤหัสพฤหัสที่ผ่านมานี่พ่อใหญ่ไปก็เลยโทร ก็ได้ฮู้แล้วก็เจ้าก็มา นั่นกันนะคะพี่น้องคะนั่นแหละชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายพี่น้องคะอย่าไปซีเรียสอย่าไปอ่า ซีเรียสกับอีว่าอ่า อีนี่เมียนั่นอีนั่นเมียนี่อีนี่บ่ได้แต่งอีนี่ผัวพาเช่าอพาร์ตเมนต์อีนี่ผัวพาอยู่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นของนอกกายทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของนอกกายพี่น้องค่ะมันตายไปก็เอาไปไม่ได้เนาะค่ะแต่ขอให้ชีวิตอยู่ดำรงอยู่นะแล้วมีความสุขกันก็พอเนาะค่ะเนาะชีวิตที่ดำรงอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกเดือนทุกปีขอให้มันมีความสุขกับพ่ออย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดหยังหลายขอให้ไม่ทุกข์อยู่กับความสุขอยู่กับตัวเองเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องค่ะบอกไปบอกมาก็เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยถือ
Was?
<laughs> หาผ้าพันคอเจ้าของว่าเห็นเอาผ้าพันคอข่อยมาพันอยู่ไปไง <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะเราก็เดินทางกลับบ้าน
Ja, nein.
Heute Spaghetti โอเค Du Koch <laughs> ว่าซั่น <laughs> ว่าให้กินสปาเกตตีนะ
Ja, ist okay. Nein, ist okay.
นะ vielleicht äh Ketchup Ketchup mit Hühnchen kein Problem.
Nein, ist okay. Nein, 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 nein. Ja,
Aber du, der Mund ist nicht so gut jetzt, ja.
wegen scharf ist.
Nicht nicht scharf, nicht scharf essen.
Deswegen lieber, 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 genau, genau.
Vielleicht Spaghetti, okay?
Ja, ja.
โอเค ค่ะ ตกลงกันให้เพิ่นเฮ็ดสปาเกตตีกิน <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะนี่ล่ะคือวิไลว่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนาะอ่า wie alt der Mann
Hm?
อ่า
Warte mal, ich muss schnell mein Alter kurz.
siebzig อ่ะ Der Mann siebzig อ่ะ
siebzig Jahre alt, ja.
อือฮะพ่อใหญ่ที่เราอ่าเสียนั่นเราอายุเจ็ดสิบปีค่ะ พี่น้องค่ะพ่อใหญ่ละนั่นเราอายุเจ็ดสิบปีเป็นอ้ายพ่อใหญ่อ่าเป็นรุ่นพี่พ่อใหญ่อยู่สี่ปี นะคะเราเจ็ดสิบแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะถึงบอกว่าอย่าไปใส่ใจอย่าไปอันนั้นหลาย ผู้ใดแบบว่ามาอยู่เมืองนอกได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ ผู้ใดมาเมืองนอกบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ด การ
Da stimmt jetzt überhaupt nichts mehr überein, oder was?
อ่าเกาะ ผัวกินหรือบ่เกาะผัวกินการได้เฮ็ดงานมันก็ ดีมันก็เป็นเงินของเจ้าของ
Nee, so ein Scheiß.
มันก็เป็นชีวิตของเจ้าของ
Oh, oh.
แล้วก็มันก็ได้เงินได้คำเนาะค่ะพี่น้องคะการได้ทำงานมันก็ดี ถ้าคุณมาอยู่กับสามีแต่งงานแต่งการ คุณก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน จะเป็นเงินของคุณ หรือจะเป็นเงินที่แบ่งปันแบ่งสรรให้กับครอบครัว หรือว่าจะช่วยอ่าจะซอยแซ่ในค่าอยู่ค่ากินกับผัว หรือว่าบ่ซอยแซ่คือว่าสิอยู่แบบไหนในฐานะใดกะ มันก็อ่าคือการดำรงชีวิตเนาะชีวิตแต่ละคนใส่มันเหมือนกันกับบ่ได้ชื่อก็ยังบ่คือกัน พ่อแม่ก็คนละโคตรคนละเหงาคนละกอเนาะคะพี่น้องค่ะเอาละเอาเว้าหลายง่ายห่างเนาะคะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เช้าเช้า
Ciao, ciao, ครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ
<laughs>